สวัสดีขอบพระคุณความรักของพระเจ้าและการปกป้องอยู่เหนือพวกเรานะครับวันพฤหัสที่ สิบแปด พฤษภาคม หัวข้อวันนี้นะผมตั้งนะครับ ว่าเชื่อฟังใครดีนะครับอยู่ในพระธรรม กันดารวิถีบทที่ สิบสาม กับบทที่ สิบสี่ นะครับทั้งสองบทซึ่งยาว และมีบทเรียนฝ่ายวิญญาณจิตมากมายนะครับแต่ ให้พวกเราอ่านแล้วเราเข้าใจยังไงเราเรียนรู้อะไรจุดไหน เอ่อข้อไหนนะครับเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจทั้งหมดก่อนที่จะอ่านและฟังของผมนะครับ ก็ผมเองแบ่งหัวข้อวันนี้เนี่ยออกมาเป็นทั้งหมด ห้าหก หัวข้อด้วยกัน นะหัวข้อที่หนึ่งเนี่ยพูดถึงเรื่อง ของเอ่อ พระเจ้าสั่งให้ส่งผู้สอดแนมไปนะครับนั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าประสงค์อยากจะให้พวกเขาเข้าไปดูแผ่นดิน เอ่อ สืบสอบถามดูก่อนที่เขาจะเข้าไปในแผ่นดินแห่งพันธสัญญา โดยที่พระองค์เลือกผู้นำสิบสองคนและมอบหมายนะครับพันธกิจให้กับเขาคือให้เขาไปตรวจดูแผ่นดิน ดูแผ่นดินดูคนและดูเมือง นะครับเพื่อพวกเขาเองจะได้ตระเตรียมพร้อมไว้ ว่าเขาเมื่อเขาเข้าไปแล้วเขาเองจะต้อง เอ่อต่อสู้ จะต้องเอาชนะนะครับสิ่งเหล่านั้นเพื่อที่จะยึดครองแผ่นดิน นะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ในข้อที่สองคำรายงานจากผู้สอดแนมเขาใช้เวลาสี่สิบวัน กลับมารายงานนะเมื่อเขากลับมารายงานแล้วเนี่ยปรากฏว่าก็แบ่งการ แบ่งออกเป็นสองกลุ่มสองพวก พวกที่หนึ่งพูดดีสิ่งที่ดี นะครับ และ ด้วยความ เอ่อความหวังความเชื่อในพระเจ้าพวกกลุ่มที่สองนะครับผู้สอดแนม ทำไมครับพูดร้ายพูดด้านลบให้เรามาดู สองจุดหนึ่ง ผู้สอดแนมสิบคน สิบคนนี้นะครับเขากลับมาและรายงานบอกแผ่นดินเนี่ยดีจริงครับมีน้ำนมและน้ำผึ้งในข้อที่ยี่สิบเจ็ด แล้วก็บอกด้วยว่าคนเนี่ยครับ มีกำลังมากตัวใหญ่ นะครับอยู่ในข้อที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบสาม กำแพงเมืองก็สูงใหญ่ อยู่ในข้อที่ยี่สิบแปด อันนั้นเป็นจริงที่เขาพูดแต่ว่าเขาพูดเพิ่มและเติม กล่าวร้ายแผ่นดินว่าแผ่นดินนั้นเป็นแผ่นดินนะที่กินคนหมายถึงมีมนุษย์กินคนนะครับที่อาศัยอยู่ในแผ่นนั้นนั้น บางครั้งนะครับเรารับ เห็นบางสิ่งบางอย่างมาเรากลับ พูดในด้าน นะครับเพิ่มและเติมใส่สีตีไข่ นะเข้าไป นะ แล้วอันนั้นไม่เท่ากับการที่คนเหล่านี้นะครับ เมื่อเขาพูดแล้วเขาแสดงออกสิ่งที่เขาพูดแสดงออกถึงจะในภายในใจของเขา ในใจของเขาที่แสดงออกต่อความเชื่อวางใจ นะของเขาที่มีต่อพระเจ้า โดยที่เขาพูดในข้อที่สามสิบเอ็ดบอกว่าเราไม่สามารถชนะพวกเขา พวกเขามีกำลังมากกว่าพวกเรา แทนที่คนเหล่านั้น มองที่ปัญหา นะครับ แล้วก็มองที่พระเจ้า ให้มาอยู่เหนือปัญหาแต่เขากลับมองที่ปัญหา นะครับ แล้วให้ปัญหาเนี่ย มีกำลัง นะครับอยู่เหนือตัวของเขาเอง แปลกนะครับคนเหล่านี้เคยเห็นการอัศจรรย์ในอียิปต์ สิบประการเห็นแม่น้ำแดงทะเลแดงแยก เห็นทำไมครับพระเจ้าสถิตอยู่บน เสาเมฆเสาไฟ เห็นนะครับ พระเจ้านำเขาตลอด ประทานมานาให้กับเขาประทานเนื้อให้กับเขา แล้วทำไมครับประทานน้ำดื่มให้กับพวกเขา การอัศจรรย์ นะมากมายที่เขาเห็นแต่เมื่อเขาเอง เห็นทำไมครับ ปัญหา ในแผ่นดินที่เขาเองจะเข้าไปยึดของซึ่งพระเจ้าสัญญามั่นเหมาะแล้วว่าเขาพระองค์จะให้กับเขาแต่เขากลับทำไมครับ กลับ เอ่อ ไม่ยอม คือขาดความเชื่อนะในพระเจ้าคำพูดที่เขาพูดนั้นเป็นคำพูดที่เขาเอง มองที่ปัญหาแล้วขาดความเชื่อวางใจว่าพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจมากกว่าเหนือกว่า ศัตรูของเขาที่เขาเองจะเข้าไปยึดของซึ่งพระเจ้าก็สัญญาไว้แล้วว่าจะได้แน่นอน คนกลุ่มที่สองใน สองจุดสอง ครับเขาเป็นคาเล็บกับโยชูวาในท่ามกลางสองคนในสิบสองคนซึ่งเป็นคนส่วนน้อย แต่ท่าทีของการพูดของเขานี้ที่ต่างกันกับคนสิบคนแรกนั่นคือขึ้นไปและยึดเรา นะชนะแน่นอน เห็นไหมความมั่นใจที่เขาพูดเมื่อเขามองที่ปัญหาทำไมอะไรครับที่เป็นเหตุที่ทำให้เขาเองพูดด้วยความมั่นใจแม้ว่าศัตรูจะ มีกำลังมากศัตรูจะมีกำแพงที่สูง แต่ว่าเขาบอกว่าเขาชนะแน่ทั้งนี้ก็เพราะอยู่ในบทที่สิบสี่ข้อเก้าบอกว่า พระยาเวห์สถิตอยู่กับเรา อย่ากลัว เห็นไหมครับ การมอง นะครับ ของปัญหาของคนที่เชื่อในพระเจ้ากับการมองปัญหาของคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้านั้นต่างกัน คนที่ไม่เชื่อในพระเจ้านะครับเขามองเขาจะเห็นปัญหาใหญ่กว่าพระเจ้า นะครับแล้วก็พูดร้ายพูดลบ นะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับปัญหานั้น แต่สำหรับคนที่มีพระเจ้านะครับ เขาจะทำไมครับเขาจะมองปัญหานั้นเป็นเรื่องเล็กเพราะเขารู้ว่า พระเจ้าจะช่วยเขาในการชนะปัญหานั้นเพราะไม่ใช่ด้วยกำลังของเขาเองแล้ว ข้อสามกับประชาชนผู้รับคำรายงาน นะครับตอบสนองอย่างไร ใน สามจุดหนึ่ง ประชาชนบ่นตำหนิโมเสส สามจุดสอง ตำหนิบ่น พระเจ้าทำไมพระยาเวห์ทรงนำ เรามาในแผ่นดินนี้ให้ล้มตายด้วยคมดาบ สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้เราเห็นถึงความจำกัดความ ใช้คำว่าโง่ เขลาหรือขาดความเชื่อของประชาชนอิสราเอลจริงๆนะที่ไม่ได้วางใจในพระเจ้าอย่างแท้จริงแม้ว่าเขาเห็นการอัศจรรย์ตลอดเวลาที่ผ่านมาในอียิปต์และในถิ่นทุรกันดาร นะ บทเรียนที่เราได้เรียนรู้อีกบทเรียนหนึ่งคือ ประชาชนท้อใจบ่นตำหนิโมเสสผู้นำบ่นตำหนิพระเจ้านั้นทั้งนี้ก็เพราะเขาได้ฟัง คำพูดลบๆของคน สอดแนมสิบคนนั้น เราคิดดูนะครับเวลาเราฟังใครเราต้องเลือกคนที่ฟัง ถ้าเราฟังคนที่ทำไมครับพูดแต่สิ่งที่ร้ายพูดแต่สิ่งที่ลบพูดสิ่งที่ไม่ดีจะมีผลต่อความเชื่อ อารมณ์ความคิดและจิตใจของพวกเราจะคอยตาม นะแต่ถ้าเราอยู่กับคนที่จะมีความเชื่อพูดสิ่งที่ดี พูดเรื่องความ เรื่องพระเจ้าพูดให้กำลังใจเราก็จะทำไมครับเราก็จะมีความเชื่อกำลังใจและ นะครับในการที่จะติดตามพระเจ้า นะครับเพราะฉะนั้น โมเสส นะถูกปฏิเสธตำหนิพระเจ้าถูกตำหนิด้วย นะแล้ว ปฏิเสธโมเสสเป็นผู้นำคือให้ตั้งคนหนึ่งเป็นหัวหน้าและกลับไปอียิปต์ท้อใจ นะครับจากการฟังกลับไปจะเป็นทาสอีกครั้งหนึ่งหลายครั้งที่ในชีวิตคริสเตียนของเราก็ท้อใจเมื่อเราเผชิญกับปัญหา เราอยากจะกลับไปดำเนินชีวิตเหมือนเดิมที่เราไม่ได้เป็นคริสเตียน นะครับแต่ว่าเราไม่รู้ว่าการกลับไปอียิปต์นะครับเป็นทาส แล้วก็ถูกกดขี่ข่มเหงไม่มีอิสรภาพ กับการที่จะเข้าไปในแผ่นดินแห่งพันธสัญญาที่พระเจ้าให้มั่นเหมาะว่าจะให้ แต่ต้องมีมีอะไรครับมีศัตรูที่เราจะสู้ นะครับและพระเจ้ายืนยันว่าพระเจ้าจะอยู่กับเราช่วยเราในการชนะศัตรูนั้นเราจะเลือกอันใด นี่เป็นข้อคิดที่ดีนะครับข้อสี่ครับโมเสสอาโรนคาเล็บโยชูวา อธิษฐานต่อพระเจ้าแล้วก็พูดหนุนใจประชาชนแต่ประชาชนตอบสนองจะเอาหินขว้างเขานะครับเราจะเห็นอย่างหนึ่งเราเห็นว่าเมื่อเรามีเมื่อผู้นำเผชิญกับ ภาวะวิกฤตปัญหา เราเองสิ่งที่เราทำเราควรจะเข้าไป นะซบหน้าลงดินเป็นการแสดงออกถึงความถ่อมพึ่งพิง อธิษฐานทูลขอ ใช่ไหมครับคำตอบจากพระเจ้า นะสุดท้ายครับพระยาเวห์เสด็จมา แล้วก็ แจ้งความผิดของอิสราเอลนะสบประมาท พระเจ้าไม่เชื่อฟังพระองค์ทดลองพระองค์ถึงสิบครั้งไม่ฟังเสียงพระองค์บ่นว่าพระองค์ ถ้าเราสังเกตดูในตลอดตั้งแต่บทนี้เป็นต้นไปนะครับก่อนหน้านี้ด้วยอิสราเอลจะบ่นจะบ่นจะบ่น และตามมาด้วยการประหาร การประหารหรือพระพิโรธ พระเจ้าไม่ชอบการบ่น ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อพระเจ้าอยู่กับเรานำเราช่วยเรานะครับถ้าเราบ่นนะครับ เมื่อเราเจอปัญหาเราจะได้รับพระพิโรธและการลงโทษจากพระเจ้าระวังให้ดี คนที่ชอบบ่น ข้อ ห้าจุดสอง ครับพระพิโรธและการพิพากษาพระองค์ตอนแรกตัดสินใจว่าจะประหารอิสราเอลทั้งหมดในพริบตา แล้วก็เอาลูกหลานของโมเสสขึ้นมาแทนอิสราเอล แต่ว่าในฐานะที่เป็นผู้นำอิสราเอลทำไมครับโมเสสไม่ยอม ทำนะครับคำอธิษฐานขอชีวิตของอิสราเอลเนี่ยเป็นคำอธิษฐานที่ดีมากถ้าเราไปดู นะครับอ่านดูโมเสสที่พูดถึงพระเจ้าจะเสื่อมเกียรติ นะสิ่งที่เราอธิษฐานเราขอเราจะต้องอธิษฐานขอพระเจ้าได้รับเกียรติ เพื่อพระองค์ไม่ใช่เพื่อตัวเราถ้าโมเสสนะดีใจโอ้โอเคแล้วโอ้ลูกหลานฉันตระกูลฉันจะเป็นตัวแทนในพันธสัญญา ที่พระเจ้าทำใหม่ นะแทนอับราฮัม นะครับแทนอิสราเอลคนเหล่านี้ นะครับและที่สุดพระเจ้าก็อนุญาตฟังเสียงของโมเสสแต่ คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าด้านหนึ่งยุติธรรมด้วยสิบผู้นำที่นั้นตายด้วยภัยพิบัติ นะแล้วไม่เพียงแต่นั้นลูกของเขาจะต้องเลี้ยงแกะในทะเลทรายสี่สิบปี นะครับทำให้เขาต้องเสียเวลาแทนที่จะเข้าไปได้รับพระพร เมื่อเราไม่เชื่อฟังนะนี่คือผลที่เราเองจะได้รับนะบางคนอาจจะเจอภัยพิบัติบางคนอาจจะต้องวนเวียนเสียเวลาอยู่ในทะเลทราย แล้วในข้อที่ยี่สิบนะครับ ขึ้นยี่สิบปีขึ้นไปบ่นนะครับเขาไม่ได้เข้าไปในแผ่นดินแห่งพันธสัญญาชีวิตของพวกเราที่เป็นคริสเตียนนะครับถ้าเราไม่มีความเชื่อ บ่นตำหนิพระเจ้าผู้นำเราอาจจะได้รับผล นะครับทันทีคือพระเจ้า ทำไมครับ <coughs> ประหารด้วยภัยพิบัติ สอง เราอาจจะต้องเสียเวลาเดินทางอยู่ใน สัตว์ทะเลทรายที่ยากลำบากแห่งชีวิตของเรา และ บางคนอาจจะไม่ได้เข้าในแผ่นดิน สวรรค์ที่พระเจ้าทรงสัญญาขอพระคุณความรักของพระเจ้าอยู่กับเราและพระคำของพระองค์